สวัสดีนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปทุมราชนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านหนองสมบูรณ์แล้วนะครับ สายบุญครับสายบุญ สวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยแบงค์ เสียงหัวครับเสียงหัวหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานของเราก็มาถึงแล้วนะครับ มีแต่รถหล่อๆนะครับคันหล่อๆมีเป็นฮีโน่นะครับ สวัสดีครับ สุดหล่อครับสุดหล่อ เสียงทองนะครับ เอานะครับเดี๋ยวพากันไปชมนะครับ ก็ถึงวัดแล้วนะครับ ถึงวัดเป็นอันที่เรียบร้อยครับ ฟังเสียงท่อหน่อยนะครับ เสียแบงค์ ไอ้ ยาเสียงโบหวานๆครับ สายบุญครับสายบุญ บ้านโนนสูง บ้านโนนสูงนะครับ โอ้ขอโทษด้วยนะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ สวัสดีครับเสีย ครับผม เอานะครับก็ ขบวนของเราก็มาถึงวัดนะครับ บ้านโนนสมบูรณ์นะครับเป็นที่เรียบร้อย มาถึงก็ ตรวจวัดกองก่อนนะครับ วัดไข้วัดอุณหภูมินะครับ เพื่อที่ป้องกันโควิดนะครับ เป็นพี่ล็อกนะครับพี่ล็อก เป็นพี่ล็อกนะครับ ตามด้วยฮีโน่นะครับซีรีส์500แม่อูนี้น่าจะมาจากอีสานใต้น้ำแต่งนะครับ สุดจัดครับสุดจัด เคซี่บัตไทยแลนด์ นะครับ นี่ เพชรมณีนะครับ คันนี้ โอ้สุดจริงครับสุดจริง นะครับอยู่กับ ไซรัติการนะครับโอ้ คันนี้น่าจะเป็นสวัสดีครับ ครับผม นะครับ ตามด้วยเสียแบงค์นะครับเสียแบงค์ขนมหวาน สามซ่าหน่อยลูกพี่ ฟังเสียงโบหวานหน่อย แจ๋วนะครับ โอ้ช่างวานะครับคันนี้ อุบลดั้มซิ่งนะครับ น่าจะเป็นรถจ่ายเอกนะครับคันนี้ นี่ครับก็ต่อคิวกันนะครับ รวมตัวกันก่อนนะครับ ถึงจุดรวมตัวที่วัดนะครับ จำด้วยยีซูซู FR 210นะครับ เป็นงานบุญนะครับ งานบุญอิฐหินปูนทรายครับ แก้วครับแก้ว เสียงโบหวานครับ บ่าวอุบลครับบ่าวอุบลดั้มซิ่งนะครับ
ท่านนะครับบ่ต้องห่วง นะครับเรื่องจากเจ้าหน้าที่เฮากำลังเคลียร์
ทีมงานก็มาถึงแล้วนะครับสายบุญ
เจ้าหน้าที่เฮากำลังเคลียร์รถเขาจอด
สำหรับสายบุญของ
ออกจากถนนหลวงสู่สถานี การเคลียร์รถจอดเรียบร้อยแล้ว
บ้านโนนสูงนะครับ
ขอให้ท่าน
อำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ
ทุกคน นะครับ เรียกเชิญ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ขอ